สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ รูปลายนะคะจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาขอดูภาพนิ่งได้เลยนะคะ ทางไลน์นะจ๊ะ ค่ะในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ราคา สามร้อย เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาท แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะพี่ๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เป็น เอ่อ ลูกตะโพนถักเชือกนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เขย่าแล้วมีเสียงนะคะพี่ๆ มีน้ำหนักนะคะองค์นี้ หนักอยู่นะจ๊ะองค์นี้ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เป็นล็อกเก็ตกับตะกรุดหลวงพ่อเดิมวัดหนองคูนะคะ นี่ตะกรุดนะคะ ค่ะล็อกเก็ตพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะนี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิม เป็นองค์ที่สองนะคะพี่ๆองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเป็น รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินนะคะ รุ่นสร้างเขื่อนนะคะ เขียนด้านล่างว่าสร้างเขื่อนนะคะ หลวงพ่อเงิน ค่ะหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นองค์ที่สามนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่ เป็นเหรียญพัดยศนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พศสองห้าหนึ่งหกนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สี่ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็นพระสมเด็จร้อยปีวัดระฆังนะคะ ค่ะพระสมเด็จร้อยปีวัดระฆังนะคะ เป็นองค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพร้อมกล่องนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ เป็นองค์ที่หกนะคะ พร้อมกล่อง ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดเหรียญพระอุปัชฌาย์อีวัดสัตหีบนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะคะ ค่ะเหรียญพระอุปัชฌาย์อีนะคะ เป็นองค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดนะคะ เป็นหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะคะ ค่ะ หลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะคะ องค์ที่แปดนะคะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าวัดธรรมศาลานะคะ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นองค์ที่เก้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบ เป็นพระสมเด็จพร้อมกรอบนะคะ ค่ะ พระสมเด็จนะคะ พร้อมกรอบนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองเป็นเหรียญ อ่า เดี๋ยวเพิ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนปีพศสองห้าหนึ่งห้านะคะ หลวงพ่อโสธร ค่ะ เป็นองค์ที่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะคะ องค์ที่สิบสาม เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เอ๊ะ แมลงตอมไฟ ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ องค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ องค์ที่สิบสี่เป็น อ่า เขี้ยวแกะสลักเป็นรูปเสือนะคะ ไม่ทราบว่าเขี้ยวอะไรนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบห้า องค์ที่สิบห้าเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบหกนะคะ องค์ที่สิบหก เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังนะคะ อายุครบแปดสิบปีนะคะ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเป็นองค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนวัด วัดดอยแม่ปังนะคะ สักครู่นะคะพี่ๆมีแมลงตอมไฟ ด้านหลังนะคะ วัดดอยแม่ปังเชียงใหม่นะคะ หลวงปู่แหวน เหรียญหลวงปู่แหวน ค่ะ เป็นองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆ สิบเจ็ด ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ องค์ที่สิบแปดเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ พระปิดตาเป็นองค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้าเป็นพระพุทธชินราชนะคะ พิมพ์แต่งนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งองค์ที่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะ องค์ที่ยี่สิบเป็นพระสมเด็จข้างหลังเป็นตาแผ่นดินนะคะ พร้อมกรอบนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นองค์ที่ยี่สิบนะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะ มียี่สิบองค์นะคะ ถ้าหากพิจารณาดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลย หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ในเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้นะคะ เปิดที่เช่าเปิดเช่าบูชาที่สามร้อยเหมือนเดิม ส่งฟรี อี เอ็ม เอส รับแบบเก็บเงินปลายทางบวกห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ห้าสิบบาท แต่ขออย่างเดียวขอ เป็นคนที่สะดวกรับนะคะ สะดวกรับจริงนะคะ ไม่ปิดเล่นนะคะ ฝากติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาเกือบเกือบหนึ่งทุ่มนะคะ พี่ๆ ถ้ามีเปลี่ยนแปลงวันยังไงเดี๋ยวหนูจะบอกอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ